ดูกี่หมื่นฟ้าก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ครับ สิบสอง อี พี เลยก็ที่ ไอ ชี อี ครับ ก็ ทำอะไรเนี่ย อ๋อ ก็ถ้าใครเอ่อยังรู้สึกว่าดูกี่หมื่นฟ้าไม่หนำใจก็
นะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวทีมงานมีภาพ
อ๋อ หรือเปล่า ผมไม่ดีหรือเปล่า
เนี่ยเขามีหยอกเอิญหยอกเอิญเนี่ยนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ให้ให้ให้ล่ามแปลนิดนึงนะคะ
วาเลนไทน์ที่ผมให้ ที่ผมให้ใบหาละโพเฮ้ยโหระพาเฮ้ยถูกแล้ว จริงๆแล้วผมกะให้อันนั้นครับแต่ว่านี่อ่ะมันคือแผนของผม
อะไรเนี่ย
เอ้าเรื่องจริงผมคิดไว้อยู่แล้ว มั้ง
เออแปะตรงนี้เลย
มาพี่อู๋ ที่เดียวกันเลยเหรอ
ฮะ อันนั้นเขาเป็นแผงเลยนะ <laughs> มายาวเลยนะ
ไม่เอามันยาวไปเอาตรงนี้แล้วกัน
เอ้ย
ตาผมละ
<laughs> เอ้ายังไม่จบเหรอนี่ให้คนละอันนะนี่กลับแปะหมดแผงเลยใช่ไหม โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่ารักมาก
ไม่ไม่ก่อนเพลงต่อไป
อ่ะ
ผมเนี่ยจริงๆมันเป็นแผนของผมอยู่แล้ววาเลนไทน์ที่ผมให้ ที่ผมให้ใบหาละโพเฮ้ยโหระพาเฮ้ยถูกแล้ว จริงๆแล้วผมกะให้อันนั้นครับแต่ว่านี่อ่ะมันคือแผนของผม
อะไรเนี่ย
เอ้า
เอาแมวน้ำ
แมวน้ำใช่ไหม
ใช่
แมวน้ำหูมันไม่ชี้
เขาเริ่มวิเคราะห์กันแล้ว
โอเค
แมวน้ำหูไม่ชี้
ขอโทษขอโทษ
รู้สึกเหมือนเป็นส่วนเกินนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวทีมงานมีภาพ
หรือเปล่าผมไม่ดีหรือเปล่า
เนี่ยเขามีหยอกเอิญหยอกเอิญเนี่ยนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ให้ให้ให้ล่ามแปลนิดนึงนะคะ ซึ่งเกมที่เล่นเนี่ยบอกเลย แป๊บหนึ่งมาพี่ถือให้แปะตรงไหนดี
ชอบเลย
เขามีเขามีปรึกษากันด้วยเขามีปรึกษากันด้วยชอบดวงไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ชอบชอบอะไรเอ้ยเดี๋ยวผมถือเองก็ได้ขอโทษครับ
อ่า
อ่า
เลือกไม่ถูกใช่ไหม
ใช่
เลือกให้หน่อย
อ่าได้
หรือเราให้เขาไปแปะกันข้างหลังเวทีดีคะ แปะตรงนี้เลยเหรออยากรู้ว่าสีเราอ่ะใช่ไหมอยากเห็นเขาแปะกันใช่ไหมว่าเขาจะแปะจุดไหน
ผมพร้อมแล้ว
อันนั้นมาทั้งแผงเลยนะคะ
เปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้ย แบบประมาณว่าเอาหัวใจจองตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเปล่าเออแปะตรงนี้เลย
มาพี่อู๋ ที่เดียวกันเลยเหรอ
ฮะ อันนั้นเขาเป็นแผงเลยนะ <laughs> มายาวเลยนะ
ไม่เอามันยาวไปเอาตรงนี้แล้วกัน
เอ้ย
ตาผมละ
<laughs> อ้าวยังไม่จบเหรอนี่ให้คนละอันนะนี่กลับแปะหมดแผงเลยใช่ไหม โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่ารักมากเขาก็แบบเล่นกันแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเนาะแบบตรงไหนตรงไหนก็น่ารักไปหมดเลยโอ้โหขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยก่อนจากไปให้ฝากผล
ครับ
เนี่ยดิฉันก็แตะ นะคะ
เนี่ยจริงๆมันเป็นแผนของผมอยู่แล้ววาเลนไทน์ที่ผมให้ ที่ผมให้ไปหาละโพเฮ้ยโหระพาเฮ้ยถูกแล้วจริงๆแล้วผมกะให้ อันนั้นครับแต่ว่านี่ไงก็คือแผนของผม
อะไรเนี่ย
เอ้าเรื่องจริงผมคิดไว้อยู่แล้ว มั้ง
โอเค
ครับประมาณนี้นะฮะ
พี่อู๋ไหนบอกสิว่าเพลงต่อไปพี่อู๋จะร้องเพลงอะไร
เพลงต่อไป เอ่อเป็นเพลง โอ เอส ที ครับอ่า นั่นก็คือเพลง
ฝากได้
โอ้โห ผิดเวทีเลยนะคะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ โอ้โห ฟินมาก จริงนะคะ ซึ่งเกมที่เล่นเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ซ้ำนะ อันนี้เป็นเกมแรกนะคะ กับศิลปินคู่แรกของเรานะคะ
ผมพร้อมแล้ว
อันนั้นมาทั้งแผงเลยนะคะ
เปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย
Four three
เนี่ย
ให้พี่มาไง
เอ้ย แต่สุดท้ายเขาทายถูกนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอู่เซฟ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันของเรา อะไรกันเหรอ อะไรเขาแค่แตะกัน เนี่ยดิฉันก็แตะอะกรี๊ดซิ สำหรับเกมที่จะเล่นนะคะ จะเป็นเกมว่า โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ภาพวาดที่ คนสุดท้ายนะคะ ที่ได้รับสารมา โอ้โหฟินมาก อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โชว์ให้แฟนๆดูก่อน เหมือนต้นฉบับไหมถามจริง สักนิดนึงก่อนนะคะ เออ เราต้องบอกก่อนว่าเล่นเกมอะไรกันนะคะ อะไรกันเหรอคะ มีอะไรกันเหรอ อะไรเขาแค่แตะกัน เนี่ยดิฉันก็แตะกรี๊ดสิ สำหรับเกมที่จะเล่นนะคะ อะไร โอ้ย แบบประมาณเราจะต้องบอกก่อนว่าเล่นเกมอะไรกันนะคะอะไรกันเหรอคะ มีอะไรกันเหรอ อ่าระวังนะลูกอ่า ระวังนะลูก